สวัสดีครับเช้านี้ก็อยู่กับนอนัทเฮลโบร6ล้อซิ่งครับ วันนี้ก็เป็นวันที่4แล้วครับ ที่ขุดต่อยางครับ เหลือ4ร่องเองครับนี่ เช้าๆแบบนี้ต้อง เอากาแฟไปให้จานน็อตก่อนครับ ไม่เอาเปล่า เอาเดินหนีเฉยไป
ขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีนะเลี้ยงกาแฟนี่นอนนัดเรียนบรอครับ
อ่ะตังทอนเนาะ ผมบอกคืนดิ
ดีอยากส่งเลย
จริง3กระป๋อง ไปลุยงานต่อ เอาละครับ4ร่องก็จะได้ย้ายกลับบ้านกรวดแล้วครับ นี่ครับ1 2 3 4เหลือ4ร่องครับ เมื่อวานไม่ได้ทำงานทั้งวันเลยครับ เนื่องจากรถเสียครับ วันนี้ก็จะมาขุดๆเคลียร์ๆต่อยางก็หลุดแล้วครับ ไม่ต้องไป ขุดดินให้มันหมดเอาแบบขุดๆเคลียร์ๆ นี่ก็สายแล้วนะครับ ก็อยู่กันเหมือนเดิมครับ3องค์ครับ ทอทงนอนัทจานออสครับ3คน มันกำลังดื่มกาแฟอยู่ครับเดี๋ยวเราจะไปดูทอทงกันครับ นี่ครับจอดไว้นานครับ เบอร์ดี้ครับ เอา คนละหนึ่งคนละหนึ่ง <coughs> ไปดูกันต่อเลยครับ ว่าเขาทำยังไง นี่แค่เอาแค่ตอออกนะครับไม่เหมือนทางโน้นครับทางโน้นเอาดินออกได้อันนี้เอาแค่ตอครับ นะครับเมื่อวาน เป่าตัวนี้แหละครับขาด โอ้ทั้งวันเลยไม่ได้ทำอะไรเลย กว่าจะไปซื้อเพลาได้กว่าจะมาถึงครับ เป็นแบบนี้บ่อยๆก็ไม่ดีนะครับ ต้องเติมพลังด้วยอะไรวะเนี่ย เบอร์ดี้โรบัสต้า ต่อใหญ่ครับ บางทีโซ่ก็หย่อนบางทีโซ่ก็ตึงนะครับ อันนี้สงสัยจะเป็นตอเล็กครับ อันนี้ง่ายครับดินมันไม่ค่อยแข็งครับถ้าทางโน้นครับข้างหลังดินแข็งมากครับ หน้าดินมีอยู่ไม่ถึงเมตรนะครับ ขุดไปก็เจอลูกรังแล้วครับ พื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่แบบลูกรังสวยอ่ะ นั่นครับแดงๆนั้นลูกรังนะครับ หน้าดินไม่ถึง50 เซนเลย โอ้ฝุ่น พุยตลุมตุมตำเลยครับ ถ้าตรงไหนมันเป็นหน้าดินมันจะแข็งนะครับ แมคโครนี่จะกดไม่เข้าเลย แต่ถ้าได้ลงลูกรังแล้วลงวบวบเลยครับ นี่ครับ ต่อละ2 นาทีนะครับ มีกี่ต่อวะเนี่ยแถวหนึ่ง ต้องยืนที่เรียบๆครับที่ไม่เรียบยืนไม่ได้เหรอ โอ้ถ้าโดนลูกรังเนี่ยลงวูบเลยแต่ถ้าหน้าดินเนี่ยกดไม่ลงเลย เอาละครับ ต่อหนึ่งก็ไม่ถึง2 นาทีนะครับ เป็นบางตอครับตอไหนก็ถึงตอไหนก็ไม่ถึงครับ ตอนนี้สงสัยจะไม่ถึงนาทีครับ เรียบร้อยครับ โอ้ เสร็จแถวนี้ครับเหลือ3แถวครับก็จะเสร็จแล้วครับ ก็จะได้ย้ายกลับถิ่นฐานแล้วครับ4 วัน 5 วันกับวันนี้แล้วครับอยู่ป่ายางนี่ มานอนให้ยุงหามเล่นครับ นอนอยู่นี่สัญญาณไม่มีเลยครับ จะทำอะไรก็ไม่ได้เป็นบางเครื่องนะครับโทรศัพท์อย่างของผมยังไม่มีสัญญาณเลยครับ แต่จะดู YouTube ยังจะดูไม่ได้เลยครับ ตอบแชทก็ ตอบจะไม่ได้ครับ เวลาเราส่งไปมันจะไม่ไปให้นะครับ นาน ไม่ถึงนาทีครับ หลุดแล้ว มันก็อยู่กับคนขับ เป็นไม่เป็นนะครับคนขุดเป็นไม่เป็นอย่างเงี้ย ถ้าไม่เป็นมันก็นานครับถ้าเป็นมันก็เร็วครับ การขุดตอนี่ ก็ดูเขาเอาไว้ครับเผื่อ วันไหนได้ขับครับ โอ้ดึงแบบดิบๆเลย ขึ้นไหม เฮ้ยโหดเกิน เอาขึ้นอีก นี่คือความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ขุดข้างเดียวพอครับ มันจะได้เร็วครับ ถ้าทำชั่วโมงแล้วทำแบบนี้เจ้าของสวนจะดีใจมากครับ ว่า มันได้เร็วไงครับชั่วโมงเขาก็ไม่เสียด้วย นั่น ต่อยางนี่ดึงง่ายนะครับ ดึงเอาตอก็กลบหลุมคืนครับ ไอ้ที่มันเป็นร่องๆนี้ก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับเขามาขุดเอาดินไปขายครับ ก็เลยเป็นร่องๆ อันนี้เขาก็มากลบคืนนะครับ แต่ก็ไม่กลบไม่มิดหรอกครับเพราะว่ามันเยอะครับ ดินมันหายไปเยอะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นอนัทเฮลบรอ6ล้อซิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อครับ ขอบคุณมากครับ